การให้อภัยอย่างมีปัญญา เมื่อหัวใจบอบช้ำจากการถูกนอกใจ คำว่าให้อภัย อาจเป็นคำที่ฟังแล้วชวนสะอึก เหมือนเป็นคำที่พูดง่ายต่อปาก แต่ยากต่อใจ โดยเฉพาะในยามที่เรายังรู้สึกเจ็บ ยังจดจำ ยังแค้น ยังรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่ในความจริง การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้สิ่งผิดกลายเป็นสิ่งถูก ไม่ใช่การปิดตาเพื่อไม่ให้เห็นความเจ็บ ไม่ใช่การลืมโดยฝืนใจ และไม่ใช่การยอมให้ใครกลับมาทำร้ายเราซ้ำๆ หากแต่การให้อภัยในทางธรรมะ คือการปล่อยวาง คือการเลิกยึดมั่นถือมั่นในความโกรธ เกลียด พยาบาท และความรู้สึกว่าต้องเอาคืน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อภัยทาน คือการให้ที่ประเสริฐที่สุด เพราะการปลดปล่อยทั้งตัวเราและผู้อื่นให้พ้นจากพันธนาการแห่งกรรม ที่เชื่อมโยงกันอยู่ เมื่อเราไม่ให้อภัย คนที่เคยทำร้ายเราก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ แต่เมื่อเรายอมให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะใจเราสมควรได้รับอิสรภาพ เราเลือกที่จะไม่ผูกความทุกข์ไว้กับเขาอีกต่อไป หญิงคนหนึ่งเคยกล่าวว่า ฉันให้อภัยเขา ไม่ใช่เพื่อกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่ไม่มีวันย้อนคืน เธอไม่ได้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอเลิกให้มันควบคุมอารมณ์ ความคิด และชีวิตของเธอ การให้อภัยอย่างมีปัญญา จึงไม่ใช่การปล่อยให้ความผิดผ่านไปเฉยๆ แต่คือการใช้สติและเมตตาร่วมกัน เพื่อรักษาใจมิให้ขุ่นมัวอยู่กับความเจ็บช้ำของเราเอง เพราะในที่สุดแล้ว ความเจ็บปวด คือสิ่งที่อยู่ในใจเรา และเรามีสิทธิ์เลือกว่าจะเก็บมันไว้ หรือจะวางมันลง หากเลือกให้อภัยด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง